โว้ โอ้ยง่ายอ่ะ
ตั้งมัน วิธีพับนะครับ ก็ม้วนอันนี้นะครับเข้ามาข้างใน
มันกว้างมากแบบกว้างมากๆเลยดูดิ นี่ดูหลังคา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากางเต็นท์แล้วก็เก็บเต็นท์เต็นท์โยนกันนะคะ
เพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยากไปซื้อเต็นท์มาใช้นะครับ ว่าอันนี้มันง่ายหรือเปล่า
ใช่
อันนี้นะครับเป็นเต็นท์โยนขนาดใหญ่รุ่น Fortune สำหรับสามคนนะครับ
อ่าไหนพี่ตูนแกะให้เพื่อนๆดูสิ
มันใหญ่มาก
แบบแบบปิดปิดทั้งตัวปิดมิดอะ
วิธีการกางนะครับ เราแค่เอาเชือกอันเนี้ย ออกแล้วก็โยนได้เลย
โว้ โอ้ยง่ายอ่ะ
โอ้ใหญ่มาก นี่นะครับง่ายมากๆเลย แต่ว่ามันจะโยกเยกนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ตอกสมอ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ชมด้านในกันดูนะครับ อันใหญ่มากเลย
โอ้ น่าสนใจมากเลยเต็นท์นี้ใหญ่มาก
นอนอยู่สบายๆเลย
สามคนไง มันกว้างมากแบบกว้างมากๆเลยดูดิ นี่ดูหลังคา
เป็นเหมือนมุ้ง
โอ้ยดูดีอ่ะกว้างขวางกว้างขวางสุดๆ
ถ้าเด็กมาก็นอนได้สี่คนได้เลย สบายได้เลย
นี่นะตรงนี้ตรงที่พี่ตูนจับอยู่มันจะเป็นให้เราปักสมอได้ แล้วก็มันจะเป็นหน้าต่างเปิดโล่งๆให้ลมเข้า
กลางปีกเลยนะแล้วก็ลอยได้เลย
นี่แล้วก็ อันนี้เก็บก็ดึงๆตรงนี้ได้ จีอ่ะ เป็นไงพี่ตูนน่าใช้ป่ะ
ใช่ น่าใช้มากเลยมันกว้างมาก ถ้านอนคนเดียวก็คือแบบกิ้งไปกิ้งมาสบายเลย
<laughs> แล้วเวลาเก็บอ่ะ ใหญ่ขนาดนี้จะเก็บยากปะเนี่ย
ก็ต้องลองดู
โอเคตุนเอาเลย ให้ให้ยกหน้าที่ให้ตูน
ก่อนอื่นก็ต้องเก็บเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต้องปิดก่อน
เดี๋ยวพี่ตูนจะโซโล่เก็บเต็นท์นะฮะ จับตาดูเขาไว้ให้ดีๆ
พี่ต่ายพร้อมจับเวลา
จับอีกแล้วเหรอ
แล้วแต่ <laughs> ก่อนอื่นเราต้องจับขอบนะครับ อันนี้ แล้วก็มานี้ อันนี้อึ๊บแล้วก็อันนี้ จะได้เป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้ แล้วก็นะครับ ตั้งมัน พอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาเริ่มพับกันเลย วิธีพับนะครับ ก็ม้วนอันนี้นะครับ เข้ามาข้างใน แล้วก็ อันนี้เอาลงไป เอาอย่างหนึ่ง นี่ไว้มาปิด นี่ เสร็จแล้วเราเหลือเชือกพอได้แบบนี้เสร็จแล้วครับ
เชือกอะ
เราก็ต้องหาเชือกอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไงอยู่นี่เตรียมไว้แล้ว แต่เมื่อกี้โหหา หานานมากกว่าจะเจอ
ได้ช่วยใส่หน่อย เป็นไงพี่ต่าย ยากไหมอันนั้นน่ะ
ไม่ยากเพราะพี่ไม่ได้เป็นคนเก็บ <laughs> ล้อเล่น
เนี่ย
เมื่อกี้เห็นแล้วก็เก็บง่าย แล้วก็ตอนกลางกลางง่ายมาก
ใช่
เหมาะมากๆกับการเอาไปไอ้นี่
แค่แค่ แกะแล้วก็โยน เก็บก็รวบ เวลาซื้อเต็นท์โยนนะครับ เขาจะมีสมอมาให้นะไม่มีถุงให้ด้วย
แล้วก็มีถุงอันนี้
ถ้า ถ้าไม่มีสมอเต็นท์มันก็จะ ลอยไปไหนก็ไม่รู้
แล้วไปลมแรงๆไงไปเที่ยวดูวงดูวิวกลับมา เอ้า เต็นท์หายไปไหน
เต็นท์อยู่ไหน
<laughs> อยู่น้ำน้ำ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีที่นอนเอา การเก็บให้ครบสูตรแล้วก็ต้องเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยด้วยนะ รู้สึกยังไงกับเต็นท์โยนพี่ตูน
รู้สึกว่ามันกางง่ายแล้วก็เก็บง่ายมากๆเลย
ใช่ยังไม่แต่ว่ารู้สึกว่ามันสะดวกมาก แบบโยนปุ๊บเสร็จ เก็บก็รวบเสร็จ
แล้วแบบ
สบายมากๆเลย
รีบ
เรีย
การแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บรีบไปเที่ยวแล้วเที่ยวแล้ว
เฮ้อสำหรับขี้เกียจขี้เกียจ
Okay. ที่เราต้อง
โยนเสร็จ อุ๊ย เต็นท์โยนอันนี้เนี่ยมันจะมีหลายขนาดก็มีนอนหนึ่งคนสองคนสามคนแต่อย่างเนี้ย บอกนอนสามแต่ว่าถ้าตัวเล็กๆหรืออะไรเงี้ยก็นอนกันได้สี่คนก็ได้เพราะมันใหญ่มาก
อืม ใช่
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อดูว่าชอบเต็นท์แนวไหนประมาณไหน ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อกันมาได้ มันสะดวกมากจริงๆ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ไปกลาง
ไปสะพายไป สะพาย
เอ็มข้ามมา